ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะในวันที่ 16 ธันวาคม 2564 ค่ะครั้งนี้เราก็จะมาดูกันว่าในแต่ละราศีเนี่ยมีดาวอะไรที่โดดเด่นนะคะเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูอันนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวหายไปอุตส่าห์ทำไว้ให้ ค่ะดูเหมือนเยอะนะแต่ไม่เยอะเพราะว่าจะซ้ำๆกันนะคะ การดู ดาวเด่นทั้ง 12 ราศีเนี่ยดูเหมือนเยอะแล้วก็ขอกันมาเรื่อยเลยนะคะอาจารย์ก็จะ ไม่ทำแต่ก็ขอกันมาเพราะว่า เขาดูเฉพาะราศีของเขาเนี่ยจะดูโดดเด่นนะคะทีนี้อาจารย์ก็ใส่ไปให้ในดาวใดเด่น Top Secret ของปี 2565 ด้วย นะก็เลยดูเหมือนเยอะนะก็บอกว่าชอบแบบเดิมไม่ชอบเลขเยอะๆนะคะนะเราก็อย่าไปดูนะคะ <laughs> เดี๋ยวปีหน้าตัดออกแล้ว <laughs> เนี่ยดูนะเนี่ยมันจะมีตัวเล็กๆอันนี้นะคะดูเหมือนเยอะเราก็อย่าไปดูนะเราก็ดูแค่ตัวใหญ่ๆนะคะอย่างอันเนี้ยเนี่ย7 2 1อย่างเงี้ยเราก็ดูอันนี้แล้วก็มี9แอบอยู่ด้วยอย่าง9 1 7 2เนี่ยเราก็ดูแค่นี้นะคะส่วนอันนี้ย่อยๆปกติอาจารย์ก็จะให้แถมไว้อยู่แล้วอย่างอันนี้จะชัดเจนอะอย่างเนี้ยของปี65เนี่ยอย่างอันนี้เราก็ดูแค่908นะอันนี้เราก็อย่าไปดูเขา นะพอเราดูอันย่อยๆเนี่ยเราก็แบบเครียดเลยนะคะอันนั้นสำหรับคนที่ชอบดูในแต่ละราศีว่ามีดาวอะไรโดดเด่นในราศีนั้นๆนะคะทีนี้ในครั้งแรกเนี่ยอาจารย์ก็ให้ความโดดเด่นของ ดาวนะ 90 95 05 89 78 แถม 67 อีกอันหนึ่งค่อยๆคัดดูนะทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็ขาด 1 3 4ชุดนี้อาจจะมาหรือไม่มาก็ได้นะถ้ามาก็คือแบบเหมือนกับม้ามืดนะเพราะเขาดูแล้วไม่เด่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่าประมาทเขาเชียวนะเพราะว่าดาวพระอังคารเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีและก็เทวีโชคด้วย อาจารย์เนี่ยประหวั่นว่าดาวพระอังคารเนี่ยจะมา ทีนี้ดาวพระอังคารเนี่ยเด่นในครั้งนี้ดาวพระพฤหัสบดีเด่นเนี่ยอาจจะ35ก็ได้ ไม่แน่ใจเลยนะว่า35 39 30เนี่ย น่าจะมาสักชุดหนึ่งนะคะนะดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกเพราะว่า90 5 3เนี่ยนะคะอยู่ดาวองค์ละเรือนนะคะเพราะฉะนั้น3เนี่ยโดดเด่นนะไม่ใช่ไม่เด่นนะเกษตราธิบดีเนี่ยอันเนี้ย3 5 3 0 3 9เนี่ยมาได้เลยนะคะนะแต่ท่านี้ว่า เรารออะไรนะ78และ7มากุมกับดาวพระศุกร์อีก76 <laughs> นะคะก็ไม่แน่นะ แล้วสิ่งที่เรารออยู่คือ98เนี่ยอาจารย์พูดมาก็กลายเป็นหลายชุดแต่ที่พูดมาเนี่ยคือเด่นนะคะ แต่ครั้งนี้เราจะมาดูดาวโดดเด่นในแต่ละราศีกันนะคะ เอาเรามาเริ่มกันเลยที่ราศีเมษนะคะราศีเมษ90 05 67 56 78นะคะราศีพฤษภนะคะ98 90 65 86นะคะ ราศีมิถุนนะคะ09 05 14 91 49นะคะราศีกรกฎ67 15 45นะคะ51 45 50 90นะคะและ82เนี่ยจริงๆเด่นนะแต่ไม่รู้ว่าจะมาอีกหรือเปล่านะแต่เขาเด่นเด่นนะคะ0567นะคะต่อไปราศีสิงห์นะคะ15 98 92 20นะคะ ต่อไปราศีกันนะคะ67 14 13 10นะคะต่อไปราศีตุลนะคะ56 51 53 54นะคะต่อไปราศีพิจิกนะคะ31 34 10 35นะคะต่อไปราศีธนูนะคะ14 15 45 67ต่อไปราศีมังกรนะคะ67 15 45 10ต่อไปราศีกุมนะคะ2505 95 15 10นะคะต่อไปราศีมีนนะคะ78 62 05 10ระวัง36กับ37และก็35ไว้ด้วยนะคะ ส่วนใหญ่จะชอบดูราศีที่ตัวเองเนี่ยกำเนิดนะคะแล้วเราก็ต้องไปดูดวงเมืองดวงโลกคือลัคนาราศีเมษ แล้วก็ดูราศีที่โดดเด่นที่มีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยหรือถูกรางวัลนะคะคือคลิปที่3นะซึ่งทั่วๆไปเนี่ยความโดดเด่นเนี่ยอาจารย์ก็ยังให้เหมือนเดิม คือ 095 และก็ 3 นี่โดดเด่น 3 นี่เด่น 5 เด่นนะคะ ส่วน 09 เนี่ยเขาเด่นของเขาอยู่แล้ว เพราะว่าดาวพระมฤตยูเนี่ยมหาอุดนะคะ ดาวพระจันทร์กับดาวพระเกตเนี่ยมหาอุด ความโดดเด่นในครั้งนี้เด่นเยอะจริงๆนะ ดาวพระจันทร์กับดาวพระเกตและดาวพระมฤตยูเนี่ย 209 เนี่ย ได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะ 16 ได้ตำแหน่งเทวีโชค โดยมีดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยโดดเด่นได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ และก็ดาวพระเสาร์กับดาวพระอังคารเนี่ยได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี 37 เนี่ยก็น่าระวังนะคะ เพราะว่า ความโดดเด่นเนี่ย3โดดเด่นมากนะคะ 5 กับ 3 เนี่ยโดดเด่นมากนะ ค่อยๆจับคู่เอานะคะ เดี๋ยวพอใกล้ๆก็คงมีเลขมาให้จับเยอะเลย แต่ก็แค่ 10 เลขนี่แหละ <laughs> นะ แต่อาจารย์ก็ยังให้ความโดดเด่นของ ดาวชุดตรีเทพที่เหลือนะ คือ 7 8 นะคะ แต่ครั้งนี้ตามรูปแบบแล้วเนี่ย 095 เด่นนะคะ และ 30 35 39 เนี่ยพยายามดูไว้อย่าทิ้งนะคะ ค่ะก็ในวันที่ 16 ธันวาคม 2564 เนี่ย ก็ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยโชคดีกันนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยถูกรางวัลกันทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ